Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาความชมพูเข้ามาบนสังเวียนแห่งนี้บ้างนะครับ กับมวยหญิงในพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัมนะครับ เราจะได้เจอกับดาวรุ่งดีกรีแชมป์จากนนทบุรีนะครับ แต่วันนี้ครับ เขาจะต้องมาเจอกับจิงโจ้สายโหดนะครับ เข่าโหดสุดๆ คนนี้จากออสเตรเลีย ซึ่งที่ผ่านมานะครับ สาวออสเตรเลียคนนี้เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าฝีมือดีสุดๆ เลย แต่ในค่ำคืนนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร อันนี้ต้องติดตามครับ And now it's time for the next fight of tonight, the third fight between Thailand and Australia. Let's give it up for Celeste Hansen from Australia. และตอนนี้นะฮะขอต้อนรับขวัญข้าว พอเมืองเพชรจากประเทศไทย เอาละและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วครับ Introducing first from the blue corner at twenty-six years of age with a fight record of twenty-six fights and eighteen wins. คนนี้นะครับสาวจิงโจ้อาวุธหนักใจแกร่งบุกตะลุย เข่าอันตราย ดวลกับสาวไทยมาแล้วมากมาย From Australia, Celeste Hansen. และคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับ อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับ แต่ชกมาแล้ว สามสิบ ครั้งชนะมา ยี่สิบ ครั้งนะครับ คนนี้อาวุธครบมือ หมัดเท้าเข่าศอกนะครับ สู้ไม่มีถอยนะครับผม เคยดวลกับต่างชาติมาแล้วหลายไฟต์นี่คือดีกรีแชมป์อนาคตของเขาไกลสุดๆครับ จากนนทบุรี ประเทศไทยขวัญข้าว พอเมืองเพชร และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีได้แก่คุณปิตินัทน้อยเจริญ
ทั้งคู่ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาชกตามกติกา โอเค โชคดี
มาถึงความโหดแบบหวานๆนะครับ มวยหญิงครับคู่นี้พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ขวัญข้าวพอเมืองเพชรวันนี้พบกับเซเลส ฮานเซนจากออสเตรเลียครับ
อ่ะเรามีรถถังเมืองยาโมรายนี้รถถังเมืองนนท์ครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชร สาวจากบางใหญ่นนทบุรีครับสิบห้าย่างสิบหก ร้อยหกสิบ สามสิบครั้งชนะยี่สิบครับอ่ะพี่น้องชาวเมืองหลวงเชียร์เลยครับ
ส่วนมุมน้ำเงินครับคุณหน้าคุณตากันดีครับสาวจิงโจ้รายนี้ครับเซเลส ฮันเซนจากออสเตรเลีย โอ้โหบวกหมัดกันครับแหมสมฉายารถถังเมืองนนท์เลยครับ
โอ้ นี่สุภาพสตรีนะครับดูเขาต่อยกันครับ เด็กสิบหกย่างสิบเจ็ด สู้กับสาวออสเตรเลียแดนจิงโจ้ครับ จากอาลีมวยไทยวัยยี่สิบหกปี
โอ้โหบวกหมัดเลยครับไม่กลัวเลยครับวันนี้ ดับเครื่องชนเลยครับขวัญข้าว โอ้โหเจอศอกเข้าไปครับเซเลส ฮันเซนไหวไม่ไหวครับโอ้โหรำศอกเข้าใส่ ปิดบนตีล่างปิดล่างเจอบนครับ
เอา เอาละครับ ดูสาวสิบหกครับจากบางใหญ่นนทบุรีงัดศอกจิ้มหมัดครับ รถถังเมืองนนท์รถถังเมืองนนท์รถถังเมืองนนท์งัดศอกเสียบเข่างัดเข่าเสียบศอกโอ้โหไปกินอะไรมาครับ
โอ้ดูครับตอนนี้ปิดอย่างเดียวแล้วครับเซเลส ฮันเซน ทางด้านของขวัญข้าวนี่ก็โอ้โหต่อยมันตีมันแทงมันเลยครับ
สู้ทั้งคู่เลยครับอ้าวครับ มีศอกเป็นทีเด็ดครับ รับศอกมาครับรับคมศอกมาเข้าไม่เข้าไม่รู้อ้าวสวนเหมือนกันครับเฮนเซน แม่เจ้านี่ผู้หญิงต่อยต่อยกันนะครับ
โอ้โหนี่ครับค้นพบดาวดวงใหม่เลยครับช่องแปดมวยหญิงครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ
โอ้โห ลองนั่งติ๊กดูครับ ยกหนึ่งกี่ศอก ที่สะบัดใส่กันครับ โอ้โหสลึมสลืออยู่เจอคู่นี้ก็ไปหายง่วงเลยครับ หายง่วงเลยครับดูครับ
โอ้โหดูครับปักเข้าไป
ดูศอกปัดครับ
หน้าตาแดงกลับไปหมดแล้วครับเซเลส ฮันเซนเจอศอกเจอหมัดของขวัญข้าวเข้าไป ดูครับโอ้โหปัดแทงปัดฟันดู
มา
เข้าไปครับจิ้ม
นี่มาจากนักมวยหญิงแท้ๆครับ มาจากนักเรียนเลยนะครับ ตะเวนต่อยในเมืองหลวงในเมืองกรุงครับ นู่นครับไปต่อยย่านบางบอนนู่นเลยครับ ไปนั่งบรรยายอยู่บ่อยวันนี้มาช่องแปดแล้วดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้เอามาแล้วแต่ว่าเห็นเส้นจะให้ยอมหรือเปล่าครับ เอาครับ เร่งเยอะพอสมควรครับขวัญข้าว
แหมให้สัมภาษณ์นี่พูดน้อยจริงๆครับขี้อายครับแต่ดูบนเวทีครับโหดจริงๆครับ
โอ้ นี่ครับหนังตัวอย่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ มาอย่างนี้ดีกว่าครับได้ชื่อเสียง สร้างบารมีสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองครับใช้มวยไทยอย่างนี้นะครับดูครับ โอ้น่ารักน่าชังเหลือเกินครับไม่รู้หายใจกันทางไหนครับ
ตอนนี้เซเลสเซนก็เริ่มนะครับเริ่มปั๊มเข่าคืนนะครับโอ้ยต่อยหมัดเข้าไปโดนสวนเหมือนกันครับ
ไม่หยุดเลย
คืนนะครับเซเลสฮันเซนฟันคืนเกี่ยวคืนตี
โอ้โหทำไมเวลามันยาวนานเหลือเกินครับแต่ว่าเวลามันปกติครับ พอมันแลกกันไม่หยุดครับดูครับ ไม่มีหยุดหายใจไม่มีช่องไฟให้เว้นวรรคเลยครับ อ้าวล่ะครับโอ้โหปรบมือให้ดังๆครับแบบนี้
ต้องบอกว่าต่อยได้น่ารักน่าชังมากครับคู่นี้ขวัญข้าวกับเซเลสฮันเซนนะครับ กดไลค์ให้เลยครับทั้งคู่ครับทั้งขวัญข้าวแล้วก็เซเลสฮันเซน เจอหนักๆนี่โอ้โหเข้าไปที่มุมนี้สายหน้าดิกเลยครับสำหรับเซเลสฮันเซน ไปดูเลยครับภาพช้าครับ
แหม เป้งมานี่พุ่งเข้าใส่เลยครับไม่มีใครยอมใครครับ กระดูกความแข็งแกร่งอยู่ที่ฮันเซ่นแน่นอนครับวัยยี่สิบหกขณะที่ขวัญข้าวนั้นสิบห้าย่างสิบหกครับ แม่รถถังเมืองนนท์จากบางใหญ่นนทบุรีครับ นิสิตนักศึกษาแน่นอนครับแบบนี้สิบห้า สิบหกนี่ไม่เกินม สี่ ม ห้าครับ ไม่ครับเจอหมัดเข้าไป นี่เคยเจอครั้งหนึ่งครับนู่นครับไปต่อยแถวบางบอนนะครับ พี่จกเมืองชัยกิติเกษมจัดนะครับคุณมารุตครับเด็กคนนี้
ดุเหลือเกินครับสำหรับขวัญข้าวครับไปชมกันต่อยกที่สองเลยครับ
อ่ะอาจารย์ปิตินัทน้อยเจริญก็สนุกไปกับเกมด้วยครับว่ากันต่อลุยกันต่อครับ กับลุยมวยไทยฮาร์ดคอร์พันดุลุยไป ลุยไปครับหยุดไม่ได้เปิดเกมแล้วได้เปรียบครับที่นี่
อ่าละครับยกที่แล้วมาศอกครับยกนี้มากำปั้นเลยครับสำหรับทางด้านขวัญข้าว
ดุขึ้นเยอะเลยนะครับขวัญข้าว โอ้โหแล้วมาเที่ยวนี้แปลกผิดลุกไปเลยครับดูครับแข็งแรงมั่นคงมากขึ้นแต่ว่าคนที่ให้คำตอบคนนี้นะครับฮานเซ่นคนนี้เจอหมัดแล้ว
โอ้โห แหมหันรีหันขวาเหมือนกันครับเจอหมัดของขวัญข้าวเข้าไปครับจิ้มลำตัว
แม่น่าจะไปทำชีวประวัติเหลือเกินครับเด็กคนนี้ ทำไมพัฒนาการเร็วเหลือเกินแล้ววันนี้ทำไมดุเหลือเกินครับขวัญข้าว มาปรับลุกใหม่แล้ววันนี้เอาละครับดูครับโอ้ยมาบนมีล่างมีล่างมีบนอ่าครับ
โอ้โห แม่ออกอาวุธถือว่าครบเครื่องจริงๆครับ
โอ้โห น่ารักน่ารักมากครับคุณมารุตครับมาเที่ยวนี้แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยครับ
เอาละครับแลกแข่งกันเข้ามาเจอศอกอีกทีหนึ่งเซเลสฮันเซน โอ้โหตอนนี้ต้องปิดอย่างเดียวเลยครับ ขวัญข้าว
แล้ว แล้วไม่มาทีเดียวนะครับ มาทีทีมาเป็นชุดครับ
แหม่ข้างล่างครับมีแองเจล่าชางครับนักมวยหญิงคนนี้มาลุ้นด้วยนะครับทางด้านของเซเลสฮันเซนโอ้โหศอกอีกแล้ว
โอ้โหดูครับ แม่จิ้มท้องจิ้มหน้าระยะประชิดก็มีศอกงัดศอกสะบัด ปักเข้าปักเข้าไปปักเข้าไป โอ้โห
โอ้โห
เหลือเชื่อจริงๆครับ ผิดหูผิดตามากครับวันนี้ขวัญข้าว
โดนจนหน้าตาแดงก่ำไปหมดเลยครับทางด้านของเซเลสฮันเซน
ก็ต้องชมฮันเซ่นครับฮันเซ่นก็สไตล์อย่างนี้แหละครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของช่องแปดคงจะจำเธอได้เป็นอย่างดีครับ
จิ้มลำตัว โอ้ต้องออกมาผ่อนเหมือนกันครับทางด้านของขวัญข้าว เร่งเยอะมากเลยครับ
โอ้โหนี่อายุเท่าลูกสาวผมเลยครับคุณมารุตสิบหกปีนะครับดูครับแล้วดูออกอาวุธครับโอ้โห ดูครับไม่มีหยุดหายใจครับ สุดมันครับอ้าวใส่ไป ฮันเซนก็แรงขึ้นมานะครับ อ้าวแล้วครับ ยิ่งไปยิ่งแรงครับฮันเซนสาววัยยี่สิบหกจากออสเตรเลีย แม่จิ้มท้องตัดลำตัวตัดสีข้างครับกระทุ้งเข่า
โอ้มาหลากหลายมากครับทางด้านขวัญข้าวครับ โอ้โหดูครับเสียบเข่าเข้าไปตอนนี้เซเลสฮันเซนต้องพยายามบังพยายามกันไว้ครับ แหม่เจอ เข่าของขวัญข้าวเข้าไป
โอ้โหมีศอกหน้าศอกหลังหมัดหน้าหมัดหลังครับปรุงแต่งไปเรื่อยครับดูครับ หน้าแดงกลับไปหมดแล้วครับฮันเซน
แหม่อย่างนี้ต้องมาบ่อยๆเลยครับขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ
โอ้โหน่าจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของช่องแปดไปแล้วครับโชว์ฟอร์มดุขนาดนี้ นี่เชื่อเหลือเกินว่ายังเรียนหนังสือแน่นอนครับดูทรงผมก็รู้ครับ แม่ข้อมูลไม่ได้ป้อนมาด้วยครับว่ากำลังศึกษาอยู่ที่ไหนนะครับ ขอบคุณโรงเรียนขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เลยครับส่งเสริมแบบนี้ครับถือว่าถูกต้องครับ
โอ้ไม่ทราบว่าทางด้านขวัญข้าวเหนื่อยหรือเปล่านะครับ สองยกที่ผ่านมาเดินบี้เดินบทตลอดครับในขณะที่เซเลสฮันเซนครับตอนนี้เลือดกำเดาทะลักเลยครับ แหมดูครับพี่เลี้ยงให้น้ำไม่ทันใจครับต้องยกทานเองเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับยกสอง
ดูแล้วผิดหูผิดตาพัฒนาขึ้นเยอะนะครับทางด้านของขวัญข้าว นี่สีเสื้อพอเมืองเพชรครับ พี่เล็กพอเมืองเพชรครับ เป็นผู้สร้างขึ้นมาครับ หนึ่งในนั้นก็คือน้ำตาลเลยครับอดีตสาวสวยครับ รวยเก่งแล้วตอนนี้ไปเปิดร้านทำผมทำเล็บอยู่ครับ แล้วดีเป็นรุ่นน้องครับโอ้โหถอดแบบมาเลยครับ เคยมาชกที่ช่องแปดครับคุณมารุตแต่ว่าไม่แข็งแกร่งเท่ากับวันนี้ครับ วันนี้มาแบบ ผิดหูผิดตาครับแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ ฮันเส้นรายนี้ก็แข็งแกร่งเหลือเกินครับ เดินเบียดเดินชนแต่ว่าเจอชนเจอศอกเจอหมัดเจอเข่าเข้าไป อ่ะลุ้นกันต่อครับสามนาทีทอง ปรบมือให้ดังๆครับสนุกเหลือเกินครับคู่นี้
ต้องดูครับว่าจะมีช็อตเด็ดอะไรอีกหรือเปล่าครับสำหรับยกนี้ครับ เดินหน้าเข้าหาเหมือนเดิมครับขวัญข้าวโอ้โห เป็นโดบอทเลยครับไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยครับ ขยับเข้าหาแล้วครับเซเลสซันเซนโอ้โหแต่ขยับเข้าหานี่ยิ่งโดนครับ ขวัญข้าวเลือกจังหวะจิ้ม
อย่างที่คุณมารุตเรียนไว้ครับเวลาสัมภาษณ์ออกสื่อนี่พูดน้อยครับแต่ว่าบนเวทีนี่ต่อยหนักเหลือเกินครับขวัญข้าว เลือดกำเดาทะลักออกมาแล้วโอ้แล้ววันนี้ตั้งใจมาสับศอกด้วยครับดูครับ รู้ว่าฮันเซ่นนั้นเดินเข้าหานะครับ และดูครับไม่หยุดเลยครับ เรี่ยวแรงพละกำลัง อ่าครับฮันเซ่นนั้นกาดไม่ตกครับพยายามจะชนในครับแต่ว่าดูครับ มาล่างมาบนมาบนมาล่างแล้วออกซ้ายออกขวาครับ
โอ้ปิดล่างเจอบนปิดบนเจอล่างเลยครับว่ากันอย่างนั้นเข้าไปเลยครับไปไปบริเวณโคนต้นขาจิ้มลำตัวมาหลากหลายมากครับ
เข้าไม่ถึงตัวครับฮันเซ่นเข้าไม่ถึงตัวเลยครับวันนี้ นี่ครับโอ้โหดูครับ
โอ้ดูครับศอกงัดจิ้มลำตัวสลับกันมาอย่างนี้เลยครับหมัดเท้าศอก โอ้คิดอะไรออกอย่างนั้นเลยครับดูครับออกหนักๆทุกลูก สีหน้าแววตานี่จ้องเขม็งเลยครับ ขวัญข้าว
แม่ น่าจะเป็นที่รู้จักของแฟนๆมากยิ่งขึ้นแล้วครับวันนี้ ดูเลือดกำเดาครับทะลักแล้วครับแม่ต้องให้พี่หมอคณิตขึ้นไปดูครับโอ้โห แม่เหมือนจะร้องไห้หรือเปล่าครับผิดโอ้ยโบกมือเลยครับพี่หมอ ยืดเยื้อและอันตรายครับถูกต้องครับ พอรู้ผลรู้แพ้รู้ชนะรู้ความชัดเจนก็โอเคแล้วครับนี่ครับ น่ารักมากครับขวัญข้าว ลงไปก้มกราบเลยครับแม่ แต่ว่ายังยิ้มได้ครับอันเส้น แม่ไม่เป็นอะไรครับโพรงจมูกแค่เลือดกำเดาทะลักเฉยๆครับ คงจะเสียความรู้สึกแล้วก็เสียดายเลยครับคุณมารุตครับกั้นอารมณ์ไม่อยู่ครับ
แม่อย่างว่าครับก็ทุ่มเทเต็มที่เลยครับเซเลสฮันเซนครับ เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับความโหดของขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ
แม่แกร้องไห้เลยครับ น่าจะผิดหวังกับเกมการต่อสู้นะครับวันนี้อ้าวดูภาพช้าก่อนครับ
โอ้ดูเจอหนักๆเลยครับยกที่สาม แข่งบริเวณโคนขาแล้วดูชุดนี้ครับ เต็มลำตัวครับแข้งขวาของขวัญข้าว โอ้สับไปเรื่อยๆครับ
ใครที่เป็น เอฟ ซี ลองไปย้อนดูหลัง YouTube ดูนะครับมาใหม่ๆไม่แข็งแรงเลยครับขวัญข้าวแต่ว่าวันนี้ มาผิดทรงผิดรูปผิดแบบครับโอ้โหแข็งแกร่งมากพบกายรัชานนท์ครับเชิญครับ
ขวัญข้าวของเราในวันนี้โหดสุดๆไปเลยนะฮะ สงสัยจะไม่เข้าใจผมบอกให้เปลี่ยนสังเวียนเป็นสีชมพู ไม่ใช่สีแดงแบบนี้ โอ้โห แต่สุดยอดเลยครับ And your winner by way of technical knockout, Red Corner. โอ้ น่าชื่นชมนะครับ อนาคตไกลแน่ ๆ ถ้าต่อยแบบนี้เรื่อย ๆ นะครับ แต่ความมันของเรายังไม่จบแค่นี้ครับผม เรายังมีมวยอีก สี่ คู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ต่อยในค่ำคืนนี้ และคู่ถัดไปของเราคือคู่ที่ สี่ เป็นมวยหญิงนะครับ กัจจังแฟร์เทคนะครับ จากบุรีรัมย์เจอกับนางติ๊บจากเมียนมาครับ คู่ที่ ห้า ครับ คมกระบี่ลูกทับฟ้านะครับ จากกระบี่เจอกับโทฟิกอับดุลเยฟจากจอร์เจีย และคู่ที่หกคู่เอกร่วมนะครับ เอ่อ กงโทษนะครับ กงจากปอเปาอินนะครับ ซ้ายอ่างทองจากลพบุรี สู้กับวิกเตอร์ฮิวโกจากบราซิล และคู่เอกคู่ที่ เจ็ด นะครับ พันฤทธิ์ไดมอนด์ เก้าสิบแปด ราชาน็อกเอาท์จากพัทลุงดวลเดือดกับเกนซี่คาก้าจากอัลเบเนียครับผมเอาละฮะและในช่วงนี้นะครับ ผมเดี๋ยวพักชมข่าวในพระราชสำพักสำนักสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ